มาดูวัยรุ่น ทางนี้กันบ้างครับ มาดู วัยรุ่นมุมนี้กันบ้างครับคุณผู้ชมครับมาดูว่าวัยรุ่นเขาทำอะไรกันทางนี้ นี่ นี่ เห็นไหมฮะ โซนตอนนี้เป็นโซนวัยรุ่นฮะคุณผู้ชม โซนวัยรุ่นนี่ นะฮะมีครบทุกอย่างเลยนะมีประสัดด้วยเหรออันนี้ไปเก็บมาเองเปล่าแม่ ฝีมือขนาดนั้นเอาเวลาไหนเข้าป่าเดี๋ยวถามก่อน นี่ เข้าป่า2 ทุ่ม เจโรเพลาโจลละบ้านเนาะโอโรโมโชลเหรอ โจลเย็นบ้านเลยเนาะ ธรรมดาที่ไหนฉันมีไฟฉายกีตาโย ฉันมีไฟฉายฉันจะเข้าป่าตอนไหนก็ได้ เนี่ยคุณผู้ชมดู เนี่ยไปหาเห็ดเดี๋ยวนี้ใช้คำว่าส่องนะไม่ได้ไปหานะใช้คำว่าส่องเห็ด เห็นแต่ขาวๆในชั่วเลยแหละเนี่ย นี่คุณผู้ชมดูนะ เห็ด แต่ส่วนใหญ่เห็ดที่เห็นชัดเป็นเห็ดตะไคร้เห็ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเห็นชัดเนาะ
ละงูก็ชัด
ละโงกก็ชัด
ทุกอย่างเลยเวลาเราส่งนะจะ
เราใช้ไฟฉายส่องเหมือนส่องหากบหาเขียดเงี้ยเลย
จ้า
โอ้นี่คุณผู้ชมดูนะ นี่
ถุงเท่าไหร่ล่ะคะเห็ดอ๋อ อันตุงถุง50 บาทค่ะ
ถุง50 บาทครับคุณผู้ชมฮะ เป็นเห็ด ทุกวันนี้ก็ใช้คำว่าส่องเห็ด ไปหาเห็ดมาเมื่อก่อนไม่ได้ส่องเห็ด ถ้าส่องมันจะเห็นไวกว่าเนี่ย ฝากด้วยครับฝากด้วยฮะมาอุดหนุนก็ได้ครับที่ตลาดสุรินทร์ ให้ชมกันบรรยากาศในเวลานี้คุณผู้ชมมาตอน เวลาเท่าไหร่เนี่ยดูเลยครับเวลาก่อนเอา 11:39 นี่ มาดูฮะ อาหารชั้นสูงครับนี่ต้องไปสอยมาถึงจะได้ ไข่มดแดงฮะ เป็นผัก มาดูแม่ค้ากำลังบด เพื่อจะทำ ขนมไข่เต่า นี่ นมไข่เต่าฮะ นี่ฮะ เป็นไงบ้างวันนี้
สวยทุกวันค่ะ
ไม่เกี่ยวถามเรื่องค้าขายไม่เกี่ยวกับสวยสวยสวยอยู่แล้ว สวยอยู่แล้วเรื่องสวยน่ะนะ อย่างนี้ไหวอยู่นะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ นั่นใช่ไหม คุณผู้ชมดูนะฮะ ผักพื้นบ้านแตงกวาบ้านๆนะ แตงกวาบ้านๆนี่ผักบ้านๆ5 บาท 10 บาทมีขายนี่ สวยๆคุณผู้ชมดูนะ ผักพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นเมืองสุรินทร์มีดี นี่ฮะ ตอนนี้ วัยรุ่นกำลัง ซื้อผักทางนี้นะฮะได้ดูเครื่องต้มยำเครื่องอะไรแบบเนี้ยก็มี นะครับ5 บาท 10 บาทมีนะ ตลาดบ้านเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหาซื้อกันในราคา5 บาท 10 บาทไม่มีมีเยอะแยะเลย มาก็เห็นกันเนี่ย นี่ ทางนี้ นี่ นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกิโลละ10 บาททางนี้พ่อค้ากำลังมานะฮะ นี่ผักต่างๆนี่ต้นนาบางนม
สวัสดีครับ
ต้นนา
ตะลิง
เดลิง
คลัง
แล้ว
โลสรูคลังเลยมองดา
เดินมันเต้นไงก็ได้เดินลิงเหรอ นี่ ไหมครับ นี่ปลาอะไรเนี่ย ปลานิล ไม่มีปลาคางดำไม่มีอ่ะ
ไม่รู้เรา เคยเห็นไม่รู้จักเคยเห็นแต่ในนั่นทีวี
ใช่ไหมนี่เป็นปลานิลแต่แดดเดียวเหรอ อ๋อถ้าสองแดดร้อนนะ
สองเอ็ด
<laughs> ปลานิลแดดเดียว อันนี้ร้านพี่เอ็นครับร้านพี่เอ็น แม่ค้าคนสวยของตลาดสุรินทร์อีกท่านหนึ่งซึ่ง กำลังได้รับความฮือฮาบอกก็สวยจริงอันนี้ นี่แม่นี่
เอาผักไหมได้ไปหาเห็ดไหม
หาเห็ดไหนอ่ะ
โน่เห็ดออก
โยบเรียนาตะโรนิมลุอระบอนจ้านั่นนี่
เรื่องเลยค่ะ 5 บาท
ลูกค้ามาแล้ว นี่ฮะคุณผู้ชมดู นะครับนี่ อันนี้ร้านแม่นาครับแม่นาขนมโช นะฮะนี่
ว่าไงคะ
แม่นานมโช
คุณค่ะหมดพอดี
นี่ โลเจียละมีการแบ่งปันกันเกิดขึ้นละ นี่ นมจักรนานเลยขนมโชนมโกรยมันกิโยตอเฮย
หมดแล้ว
ขายดีนี่ฮะขายดีสบายใจนั่นโกงขากินกาแฟสบายใจ ฉันหมดแล้วอ่ะ <laughs> ฉันหมดแล้วทำไมอ่ะ นี่อันนี้เป็นส้มโอทองดีฮะ เนี่ยก็จะมีไซส์มีราคาบอก ลูกใหญ่หน่อยก็50ลูกเล็กมา40 3ลูก100ทางนี้นี่คุณผู้ชมมา ส้มโอ นั่งขายกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ลำไยลูกสวยๆใหญ่ๆเต็งๆกิโลละ40 บาททางนี้อันนี้ฝรั่งกิมจู นะครับอันนี้นมกระจ๊อบเองใช่ไหมแม่นี่ เห็นไหมฮะนี่ ขนมเทียน นะครับเอาประมาณนี้คุณผู้ชม นะประมาณนี้เดี๋ยวให้ คุณผู้ชมกดติดตามผมหน่อยกด Subscribe ผมด้วยจะมีคลิปให้ชมกันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นฝากด้วยกันละกันยังมีคลิปอีกเยอะฮะคุณผู้ชมครับที่อัปเดต ให้ชมกันตลอดนะครับกินข้าวยังกินข้าวยัง
ทานแล้วค่ะ
อ๋อนี่เห็นไหมฮะกินข้าวกันแล้ว นะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ฮะ5 บาท 10 บาทเห็นไหมครับเนี่ย เยอะแยะเลยคุณผู้ชมนะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจทุกคลิปด้วยกันแล้วกันนะครับน้องหนุ่มเมืองสุรินทร์นำเสนอท่าน ฝากด้วยกันแล้วกันครับ